ครับผม
น้องหนึ่งชอบประใจว่าชอบไม่ยิง
ชอบไม่ยิงครับ
ชอบไม่ยิง
ชอบไม่ยิง
ชอบผู้หญิงไปเลย
ใช่ชอบผู้หญิงไปเลย
แล้วพี่เขาได้มาชอบ
ปีกันนะฮักอยู่เป็นปีเป็นน้องกันเอาเนาะ
เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้อง
ปีน้องกูมีนักละกูแค่ได้ผัวอ๋อกูสื่อๆโอเคคำถามต่อไปชอบผมสั้นหรือผมยาว
ชอบผมสั้นครับชอบผมสั้น
ชอบผมสั้นอ๋อ ชอบบนเตียงก็ว่าลุ่มเตียง
ได้ทุกที่อ่ะได้ทุกมุมได้ทุกมุมเนาะ
เก่งเนาะบ่าวบางแป้นะทุกมุมเนาะ
ได้ทุกมุม <laughs> ได้ทุกมุม
เอ๊ เล้าลมก่อนหรือว่าแตงเลย
แล้วล้มกันกะ
เล้าลมแล้วค่อยแตง
คือมัน คือมันแบบได้มีอารมณ์หน่อยอะได้มีอารมณ์กันหน่อยต้องบิ้วบิ้วกันเนาะเราต้องบิ้วกันเนี่ย
อืม อ่า เลียอมแลกกันก็ว่าเขาเป็นคนทำ
ตายแล้วอันนี้สิบสิบแปดบวกกันนี่ครับอันนี้คือ
บอกพี่อู้เรื่องอื่นพี่อู้เรื่องอื่นเขาอู้เรื่องเฮฮาอย่างน้องหนึ่ง
ไม่ได้อ๋อ แตงแตงอมอีกสอบสอบมีตีก้มหัวเฮ้อ สอบมีตีก้มหัว
อืมคารวะย่ะ
ก้มหัวแม่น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 
อืมแล้วแต่งนอกก็แต่งใน
แตงนอกแตงในแตงตะกลางก็ได้อะ
แต่งตั้งกลาง
แตงตะกลาง
แล้วก็ แล้วก็เดินเครื่องต่อย่ะ
แตงนอกเตอะ แตงนอกเตอะปลอดภัยไว้ก่อนเนาะปลอดภัยไว้ก่อน
อืม
safety first
อ่ะแล้วปัจจุบันนี่มีเมียก็ว่ามีเมียเอาดีๆเอาจริงๆ
เอ่อตอนนี้บ่มีเมียนะครับบ่มีเมียเลยโสดโสดเป็นบ่าวโสดอยู่
อืม โสด โสดแต่บ่โสด
ก็โสดอยู่ก็ได้เสมอได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย
อืม แล้วถ้ามีเรื่องฝากบอกมาเดี๋ยวนี้เนาะเป็นโสดเนาะทัศนคติทำงานเป็นบ่าวโสดแต่แต่เนี้ยเนาะบ้านอยู่เมืองแป้เป็นบ่าวเมืองแป้เนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามีอยากจะบอกอะพอกล้องเนี่ยมีอย่างจะบอก ผมโสดครับผมเป็นน้องพี่ผมเป็นน้องพี่โอเดสครับเอาอะ ผมชื่อหนึ่งครับ
ครับผมผมจีหนึ่งนะครับเป็นน้องปีโอเดเดอร์ได้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน
คนอู้เรื่องโสดมันจะคือติดตาม
ครับผม
อู้เรื่องโสดอู้เรื่องโสด
ครับ โสดอยู่เมียเมียบ่มีนะครับโสดมาปีปลายละ
ผมโสดแต่เมินแล้วยังเมิน อืม
ปีปลาย
ใครได้เมียขนาด
ฮะ
ใครได้เมียขนาด
ใครได้เมีย
แค่ดีเมียขนาด
ยิ้มยิ้มยิ้มแต่งท่ารอที่สุดเหรอแต่งท่ารอที่สุด
ต้อง ก็เลย
ถ้ารอถ้ารอสุดบ่มีครับได้ตัวอีละได้ตัว
ชอบ
ก็เลยต้อง
ชอบพ่อชายเกาะคออีแบบพ่อชายเกาะเอเออชอบไม่ยิงเกาะคอหรือว่าไม่ยิงเกาะแอล
ไม่ยิงกะ ยิงก็เอวเลยวะ
อี
อบดูอบอุ่นดี
ถ้าถ้าถ้าเกาะแอลอีแล้วก็เอาหน้าไว้ที่คออีเหรอ
ดูอบอุ่นดีครับ
อี กลางแดดนั่นน่ะ
อืม มึงบ่ใช่แม่ยิง
ได้ห่อนหน่อย
อืม
มึงบ่ใช่แม่ยิงไปเกาะ
สอรสอรถอว่าเหล้าแดง
ได้หมดครับได้หมดแล้วแต่สถานการณ์
อี สีขาวว่าสีแดงอ๋อที่กินอ่ะ
สีขาว
อืม
ได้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 
ถ้าเลือกเมียก็เลือกเพื่อนเลือกอย่าง
ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนเนาะ
อืม
ถ้าเมียบอกให้ปีกะจะเป็นได้ปีกะ
เปิ้นมีคำกล่าวบอกว่าคนเมืองแป้บ่าวเมืองแป้ขี้เหล้ามีอย่างจะแก้ตัวก็กู้ออกสื่อเลย เขาบอกว่าเมืองแป้นี่นะบ่าวเมืองแป้นี่นะมันขี้เมียงบ่าวเมืองแป้เนี่ยชอบลีสาวจีบสาวแล้วบ่าวแต่อันนี้ข้อที่สองนะข้อที่สามเป็นขี้เหล้า
บ่าว เอ่อบางแปลกบ่จะขี้เหล้าครับ แต่กินเป็นอัธตามอัธยาศัยไปได้
อืมแล้วเจ้าชู้ก็
ครับผม บ่เจ้าชู้ฮักแต่ถ้าได้ฮักไผก็ฮักแต่ครับผม
อี
<laughs> แม่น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 
เอาแป้งเก๊กรอก่อนชื่อหนึ่งครับ
ที่หนึ่งครับ
เมืองแป้ครับ
เมืองแปรด้วยครับ ฟังแนวตัวเจอกะ
โสดต่อยโสดโสดอีบอกย่ำต่อยจะว่าโสด
โสดด้วยครับโสดเสมอ
อันนี้ช่องโอเด็ตเจ็ดสิบหรือว่าช่องซีรานีหาคู่เด้อ
เออ ไม่ใช่ present น้องเขาอีกนานๆน้องจะมาหามาจากเมืองแป้นะเจ้าฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจตัวกันละกันนะเจ้าโอเดตเจ็ด
โอเคครับผม
รอ
สิบกิฟมหัศจรรย์เจ้าอู้เล่นกินหนัวม่วนๆมาได้เจ้าเซลกันไปเฮฮาปาร์ตี้ขอให้ทุกท่านมีรอยยิ้ม Have a nice trip Have a nice day สวัสดีเจ้า